ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกสิพาพี่พาน้องนี่ มาเบิงงัวจากมนัสฟาร์มนะครับพี่น้องครับสำหรับ EP นี่ก็เป็น EP ที่ 22 แล้วเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละมีงัวทองงัวแม่ลูกมาให้นะครับพี่น้องสำหรับ EP นี้คลิปนี้ก็ถือว่า เป็น EP พิเศษเนาะสำหรับมนัสฟาร์ม EP นี่ครับเพราะว่าผมกะสิมาฉลองขอบคุณ 300,000 sub จากช่อง YouTube นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับสำหรับ ช่อง Boonchoo Channel นะครับเนาะมื้อนี้คลิปนี้ก็สิมีการแจกเสื้อให้ FC ให้พี่ให้น้องนะครับเด้อเพื่อเป็นการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พิเศษสุดก็นั้นนะครับพี่น้องครับผู้ใดซื้องัวจากมนัสฟาร์มใน EP นี้ผมกะสิแจกเสื้อให้อีก โต งัวตัวหนึ่งกับเสื้อตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับแล้วก็งัวแม่ลูกก็ได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะก็สรุปว่า อยู่นี่มนัสเพิ่นก็สิแจกเสื้อคือกันผู้ใดซื้องัวจากคลิปนี้ก็สิได้เสื้อทั้งจาก Boonchoo Channel แล้วก็ จากของมนัสฟาร์มนะครับ แล้วก็สำหรับ FC นะครับที่ติดตามรับชมมื้อนี้ผมมีแจกเสื้อให้ 20 ตัวนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ก็ทักมาเลยครับตาม ID ไลน์ผมใส่เบอร์นี้ 081-053-5070 นะครับพี่น้อง แล้วก็พิกัดของมนัสฟาร์มกับอยู่ที่บ้านเล่าโง่งตำบลบรบือ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่มีงัวทองมาฝากแม่ฝากลูกมีงัวทองมาฝากแม่ฝากลูก นะครับพี่น้องครับงัวแม่ลูกมาให้เบิ้งนะครับเอามื้อนี้สิพาเบิ้งผู้ใดอยากเห็นเสือเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับก็สิพามาเบิ้งกันนะครับเด้อเอาก็เดินกลับไปพูดคุยทักทายกับมนัสนะครับ
ครับสวัสดีครับผมมนัสฟาร์มนะครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับEP นี้ EP ที่ 22 นะครับเนาะก็มีงัวทองมาให้เลือกอยู่5โตวนะครับแม่ลูก2โคมแล้วก็แม่สาวพึ่งผสมตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผมครับ
ตัวยังไงนะครับ
ครับผม
หลายๆคนอยากจะเห็นเสื้อ Boonchoo Channel เป็นนะครับนี่แหละเสื้อที่ท่านจะได้นะครับ FC ผมแจก 20 ตัวนะครับทักมาเลยเบอร์โทร 0810535070 นะครับพี่น้องครับนี่ละนี่ครับพี่น้องงามงามนี่ครับนี่มีใส่ L กับ XL ด้วยครับแล้วก็ผู้ใดซื้อว่าก็จะได้คือกันนะครับพี่น้องครับนี่แหละใส่แล้วนี่ครับพี่น้องครับการเลี้ยงวัวการทำฟาร์มวัวของคุณก็จะมีบารมีใส่ไปวัดไปวาก็ดีใส่กันผีกันปอบก็ยังได้นะครับพี่น้องหากคุณขี้เกียจใส่ก็ให้คุณแขวนไว้คิ้งหัวหรือว่ารั้วหน้าบ้านแล้วก็เขียนคำว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายว่าท่านเด้อพี่น้องเด้อเอานี่แหละได้แท้พี่น้องครับทักมาเลยผมให้20ตัวเนาะแล้วก็ที่ส่งมาได้เดี๋ยวสิแจ้งอีกที่ครับเอาบ่เสียเวลาครับเอาเสือไปแขวนไว้คิ้งหัวก่อนมานัดเอาไว้ก่อนนี่กันผีกันปอบได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอา จังไปดูกันนะครับพี่น้องครับอึ๊บ นี่แหละ เอาไปนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอามาจะเริ่มตัวไหนก่อนครับ
เอาแม่สาวท้องแรกนะครับราคา
เอาสาวท้องแรกนะครับเด้อไซส์มินิกับมีมาให้พี่ให้น้องคือกันนะครับเด้อสำหรับตัวนี้เป็นงัวสาวนะครับพี่น้องครับนี่แหละ
สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกท้องกับพอตัวไหนนอกมานัด
ตัวนี้ท้องก็ปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับ นี่
ปีศาจแดง
ปีศาจแดงเห็นยังสี่ท้องปีศาจแดงหุ่นเด้พี่น้องนี่เอา
ท้อง5 เดือนแล้วนะครับ
ท้อง5 เดือนแล้วเดี๋ยวผมจะอ่าน
4-5 เดือน
มือผสมให้นะครับพี่น้องครับนี่แหละท้องกับปีศาจแดงตัวนี้เนาะ ผสมวันที่12เดือนกันยา64กำหนดคลอดกับวันที่24เดือนมิถุนา65นะครับเด้อ นี่แหละ ท้อง5 เดือนแล้ว ตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับมนัส
ว่าร้อยเขา103อยู่บ่ครับพี่ เบียด 103
กับประมาณเกือบ103แล้วพอถึงกระไดพี่น้องครับโดยประมาณนะครับเด้อโดยประมาณนี้เนาะนี่ช่วงหางใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ครับผม
เอาใครอยากจะได้ตัวนี้มนัสเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้39ครับผม
39,000นะครับพี่น้องครับนี่แหละมาเอาเลยได้เสือไปใส่พร้อมนะครับได้ฮอด2ตัวพี่น้อง39,000นะครับ อันนี้39,000ถือว่าหนาต่อรองหนาสนใจนะครับเด้อสำหรับคนทุนหน่อยเนาะเอาบลอซ่าครับมนัสฝากเบอร์โทรนะครับอันนี้
เบอร์โทร 065-325-6642 ครับผม ID ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ Facebook นะครับณัฐวุฒินะครับครับผม
อันนี้ก็แจกเสือแถมอย่างนี้ครับ
คลิปนี้มีแต่เสือนะครับพี่
มีแต่เสือนะครับเนาะสำหรับ
ครับผมก็จะเป็นของมนัสฟาร์มตัวหนึ่งแล้วก็พี่ของพี่บุญชูตัวหนึ่งนะครับเนาะ
เดี๋ยวให้ฟรีๆเลยครับสำหรับผู้ซื้องัวอยู่นี่มื้อนี้เนาะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้ของเขาส่งฟรีป่ะครับนี่
ส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีนะครับภาคอีสานหรือว่า100 กิโลครับ
ครับภาคอีสานครับผม
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับเด้อพี่น้องนี่แหละส่วนหน้าส่วนตา เล็บแข้งขาผมกับสิผ้าเบิ้งนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะเล็บกับบ่ยาวนะครับดีๆอยู่ขาทกขาถอนบ่มีรับประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นมกับบ่มีติ้งนะครับพี่น้องสำหรับผู้มักงัวราคา39,000ติดทองนะครับเนาะ นี่แหละพี่น้องครับมาเอาไปโหลดนี่สุดคุ้มเนาะครับเนาะเสือบนสู้นี่ใส่แล้วสุกดอกหมันนี่พี่น้องใส่เสือตัวนี้งวดนานใส่เสือตัวนี้ไปซื้อเลขเด้อหมานแท้ อ่ะต่อไปครับผมตัวไหนครับพนัท
เอาตัวนี้เลยครับพี่
ตัวแดงใหม่นะครับพี่น้องตัวนี้
นี่กระทองขึ้นกันนะครับ
อันนี้กับทองคือกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ทองกับพอตัวใดครับมนัสตัวนี้
ตัวนี้ทองกับ VL ครับ 6/112
VL Rojo 6/122 นะครับพี่น้องเด้อให้ลูกแดงเข้มกับแม่ทุกสีพอสันว่าพูนเห็นบ่พี่น้องครับ นี่แหละนี่ผสมวันที่30พฤศจิกา64กำหนดคลอด8กันยา65นี่นะครับเด้อผลงานใส่กับแม่ไล่ก็ออกแดงดีพี่น้องเห็นบ่นั่นอยากจะได้เบิ้ง ใส่กับแม่แดงเข้มนี่สวกมาจังไดก็มาคอยลุ้นกันนะครับเนาะ ตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับมนัส
อยู่145อยู่ครับพี่
145ได้นะครับพี่น้องเป็นลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกที่3ที่มาเนี่ยครับ
ลูกที่3นะครับเด้อในท้องครับพี่น้องครับเอาประกันตำนี้กับประกันไห้เด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะ
มีนมติ่งหนึ่งครับตัวนี้
ก็จะมีนมอยู่ข้างใส่ติ่งหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ เล็บเพิ่นนี่แหละพี่ให้พี่น้องคนเบิ่งนะครับเล็บ
แล้วก็เล็บมันก็
สำหรับคนรับได้นะครับครับผม
ยาวๆเนาะมันจะเป็นคล้ายๆเล็บคือตีนเป็ดเนี่ยพี่น้องครับ
ครับผม
ออกลูกคลอดลูกจังไปแต่งเอาแต่งให้มันงามได้อีดอกมื้อนี้เนาะนี่แหละสำหรับนมก็จริงแล้วมันก็บ่มีปัญหาให้ต่อการเลี้ยงลูกนะครับ
ครับผม
แล้วแต่คนมักบางคนก็ว่าเป็นตำหนิบางคนก็บ่เป็นหยังโตนี่อยู่เท่าไหร่ครับมนัส
เปิดไว้59,000 บาทครับพี่
59,000เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละราคางัวจากมนัสฟาร์มกะสิเป็นงัวท้องที่ เกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่ๆนะครับเนาะ59,000นี่บ่มันงัวขี้ไหลที่ผมงัวตัวใหญ่แดงงามพร้อมเนาะนี่แหละ นอกจากพวกเล็บพวกนมนี่ปัญหาอย่างอื่นพวก
บ่มีครับผม
บ่มีนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ นี่แหละหูบ่ยาวดอกหูสั้นๆนี่ครับพี่น้องเอาอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับ ไม่มีตำหนิจาก มนัสฟาร์ม EP ที่ 22 นะครับเด้อ
ตัวท้องทุกตัวแล้วนะครับ
อันนี้คือตรวจท้องทุกตัวให้น่าจะมีคลิปให้นะครับเนาะ
ตัวท้องทุกตัว รับประกันท้องแมนครับแมน
รับประกันท้องให้นะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่แหละพวงหางบ่ดอกบ่แซมบ่ด่างนะครับเด้อพี่น้องครับ จิ้มดำสนิทดีแดงดีด้วยและที่สำคัญเสื้อ Boonchoo สวยมากนะครับพี่น้องเอาให้ฟรีๆครับพี่น้องครับ เสื้อนะครับให้ฟรีง้อบ่ได้ให้ฟรีเด้อ ต่อไปตัวไหนครับมนัส
เอาแม่สาวท้องแรกนี่ครับเพิ่งผสมครับตัวนี้ผสมผ่านรอบได้ 5-6 วัน
ผสมพันธุ์รอบได้หา6 มือเอาพี่น้องต้องบอกว่าเป็นงัวที่ตัวใหญ่เด้อครับเด้อหนังหนาโครงสร้างสูงใหญ่น่าจะ150บวกแล้วบ่มนัสตัวนี้
อยู่ประมาณ 150นี่นะ
ประมาณ 150นะครับพี่น้องครับ150เอาสูงใหญ่ยาวเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ผสมกับพ่อใดไว้ครับมนัส
ตัวนี้ผสมกับช็อกโกแลตครับ
ผสมเจ้าช็อกโกแลตนะครับพี่น้องช็อกโกแลตอันต้นหน่อยผมว่าช็อกโกแลตว่าเส้นนี้บอกว่าเป็นเนาะพี่น้องอันนี้ช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละ UN417 จากวิไลฟาร์มนะครับพี่น้องตัวใหญ่ยาวแล้วก็สดมากนะครับพี่น้องเพิ่งทายืนผู้ใดโยงมาให้เหรอพี่น้องเห็นมั้ย นี่บักงามเลยนะครับยาวพร้อมนะครับตัวนี้เด้อ ผสมวันที่1 กุมภา 65นะครับพี่น้องกำหนดคลอดกะ10 พฤศจิกา 65อันนี้ผ่านมาแล้วรอบหนึ่งกลัวๆนะครับพี่น้องครับ
ครับผมเอาไปรุ่นเอาอีกนะครับรอบที่สอง
ไปรุ่นรอบที่2 เอา
แต่ว่าเบื้องน้ำออกจากกิมก็คิดว่าน่าจะติดเยอะนะครับพี่
โอ้นี่นะครับเอาเบิ้งส่วนหนาก่อนนะพี่น้องเนาะอันนี้หูกับบ่ยาวไกลปากนะครับเด้อ
ครับ
แข้งขาใหญ่แข้งขาดำอยู่ครับนี่แหละ เอานี่ ส่วนหางไทยกับบึกดีตัวเต็มดีสาวสดดี นี่แหละครับพี่น้องครับตำแหน่งนี่ ตัดหนอกก็ถือว่าตรงขาหนาดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ ตัวใหญ่ๆแบบนี้มันนัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้แบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงไปรุ่นน้ำกันนะครับเปิดไป69,000ครับพี่
69,000อันตัวบักใหญ่ได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
แม่นบ่ผสมกับเป็นเตาไปผสมเอาเด้อพี่น้อง
<laughs> แม่นครับ
69,000ใหญ่ยาวพร้อมนี่แหละ ปลายลึงก็ถือว่าสุดดี
สาวทองแรกพร้อมนะครับ
นี่นอกตั้งดีด้วยครับนี่นอกตรงขาหนาเด้อครับเด้อนี่
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับนี่แหละแข้งขาตรงบ่ตรงเบิ่งเอา สาวท้องแรกสวยๆนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งท้ายนะครับ เดี๋ยวเป็นเมื่อกี้นี่ท้ายใหญ่ๆดำๆดีๆครับเอาเงาหางกับใหญ่ได้หลายพี่น้องครับก็ตามความใหญ่ของงัวมันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนมมีติงบ่นี่
นมนี่บ่มีหรอครับพี่
นมบ่มีติงนะครับเนาะ
ครับ
เอานี่แหละครับพี่น้องครับ69,000ต่อรองเอานะครับพี่น้องครับนี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ69,000นะครับเด้อ เอา น้ำมันออก
แม่นครับเป็นมือเศร้าเป็นออกอยู่ครับพี่
นะครับเด้อนี่แหละนี่เอาเห็นไหมครับนี่ นี่แหละครับ ใหญ่ๆแบบนี้แหละพร้อมกับ44งวดนี้ซื้อเลยใส่เสือบนสู้ไปซื้อได้พี่น้อง ตัวต่อไปครับพนัทครับ
เอาตัวท้องนี่ครับผม
อันนี้ท้องโชนไหมครับตัวนี้
ท้องตรวจท้องแล้วครับผม
อันนี้ท้องสัวๆแล้วก็ตรวจท้องแล้วมีคลิปให้นะครับ
ครับ
เอาตัวนี้ท้องครับพอตัวไหนครับมนัส
ตัวนี้ท้องครับ นี่นะครับ VL
อันนี้กับ VL คือกันเป็นบ่
เหมือนกันแต่คนละรหัสนะครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
นี่
ตัวนี้ป่ะVL Rojo Designer 7/140 ครับพี่น้องจาก PJ Farm นะครับเด้อพี่น้องเอาก็ให้เครดิตเจ้าของฟาร์มเพิ่นนำนะครับเนาะ ผสมวันที่ 28 กันยา 64 นะครับพี่น้องกำหนดคลอดกะ8 กรกฎาคม 65 นะครับเด้อเป็นท้องที่ใดครับตัวนี้
ท้องที่สองครับพี่
ท้องที่2นะครับเนาะ
ครับ
เบื้องส้นหน้าหูสั้นๆขอบหูก็ติดดำอยู่เด้อครับพี่น้องครับขอบหูดำเนาะท้องที่2เขาก็ตามลูก2แล้วครับพี่น้องครับกับบ่ยาวบ่สั้นปานใด กีบเล็บก็ถือว่าดีๆแข้งขาดำเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
การที่มีขอบหูดำแข้งขาดำมันนี่พี่น้องครับกะมันจะเป็นงัวที่ใส่พอได้กระแทงลูกแดงไหมพี่น้องครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบื้องข้างทางนี้พี่น้องครับ ดูด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะเดี๋ยวให้มันดึงไป ให้พี่น้องเห็นตัวนี้ นี่นะครับเด้อตัวนี้มนัดเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตื่นไป
ปล่อยเลย เปิดไว้เท่าไหร่ครับวันนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 75,000 ครับพี่
75,000นะครับเนาะปล่อยเลยครับวันนี้เห็นแล้วข้างนี้นะครับเนาะ นี่ 75,000นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละอยากจะได้มากเลยครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่ดินี่ เล็บแข้งขาก็ถือว่าดีๆอยู่ด้วยครับเด้อบ่ยาวเดี๋ยวผมจะซองเบิ่งนมให้ผมมักเบิ่งนม
ตัวนี้บ่มีตำหนินะครับ
ไม่มีตำหนินมกะซี่หัวดีอยู่ด้วยครับเด้อ
ผม
เป็นงัวที่ลึกอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพายางเบื้องทางไทยนะครับเนาะ อึ๊บ
ลงมา
เดินดูท้ายนะครับเนาะอันนั้นแพงไทยพี่น้องมันบ่ให้เบื้องไทยอึ๊บนี่แหละครับเบื้องเอาดำปื้อๆเลยนะครับเนาะ ขีบเด็บให้ดูใกล้ๆไปเลยนะครับเนาะ
บ่ตื่นดอกบ่ตื่นดอก
ให้ตื่นนะครับเนาะ นี่มักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเอาเลยครับมนัสฟาร์มครับพี่น้องครับนี่แหละ EP ที่ 21 นะครับเด้อ
22 ครับพี่
โอ้22พี่น้องเห็นบ่บ่หลายเหรอ ต่อไปครับผมมนัส
ตัวท้องแรกนี่ครับพี่
ท้องแรกแดงใหม่นะครับตัวนี้ เอา แดงไม่เช่นกันนะครับเนื้อหนังก็ถือว่าหนาเลยแหละตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เป็นงัวท้องแรกท้องกับพอไดครับ
ตัวนี้ท้องกับสติงเล่ครับ
สติงเล201นะครับเด้อผู้ใดมักงัวแดงแล้วก็ติดโบดแดงนี่ก็เป็นแดงใหม่สำหรับพี่น้องครับตัวนี้เอา นี่แหละครับสติงเล201นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ ท้องแรกเดี๋ยวผสมวันที่ 28 พฤศจิกา 2564นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับ28 สิงหา 2565นะครับเด้อ โอ้หมอใดว่าตรงสื่องามเท่านี้ไหม อ่ะนี่พี่น้องตัวนี้สูงกันน่าจะ140ได้นะมันนั่นเนาะ
ครับอยู่140ครับพี่
140นะครับพี่น้องครับ
สาวท้องแรกเลย
สาวท้องแรกลึกๆแดงใหม่ๆพร้อมหูนี่ดำนี่ดีนะครับเด้อครับแข้งขานี่พี่น้องครับ เอานี่แหละด้านหน้านะครับเนาะสาวท้องแรกเบิ่งเอา นี่แหละแข้งขาแต่ว่ากีบหน้ากับที่ยาวจักหน่อยนะครับถ้าต้องไปแต่งเอาก็ได้บ่เป็นหยังดอก บ่ยาวดีแหละเบิ่งทางนี้ก็ได้
แม่นครับ
บ่ยาวดอก
บ่ถือว่ายาวครับ
เอาตัวนี้มานัดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 79,000 บาทครับ
79,000ตัวนี้งัวเฉียงๆเด้อพี่น้องเด้อ
เชื่องครับ
เดี๋ยวเอาไปไว้ทางพุ่นบัดนี้
มาลงมา
นี่งัวเฉียงๆเนาะ นี่สีฟ้าเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับ
เออ
ด้านข้างด้านนี้นะครับเด้อนี่แหละอึ๊บนี่ อยากจะได้มาเอาเลยพี่น้องครับเอาบ่มีตำหนิเด้อเนาะมานาตัวนี้เนาะ
บ่ครับผมบ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเดี๋ยวสิพาเบื้องส่วนท้ายกับแผ่นหลังทั้งหางเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละส่วนหางดำสนิท ดีได้เลยล่ะจิ้มก็ได้ แผ่นหลังเป็นยังไงเบิ่งเอาเด้อครับเด้อชัดๆนี่แหละ หลังแตกบ่หลังน้อยหลังใหญ่เบิ่งเอาสีเป็นยังไง หางอยู่นี่ก็บ่ดอกบ่แซมนะครับนมหดๆนมสาวอยู่เด้อพี่น้องครับสีเต้าสีหัวอยู่เนาะ นี่แหละครับผมอยากจะได้เมาเลย นี่แหละ ลึง เอา นี่แหละครับเห็นทุกมุมมุมกว้างมุมใกล้มุมไกลนะครับเนาะมุมสูงๆเดินลูกการเดินการยางขาก็ไม่มีตำหนิแล้วครับนี่เพิ่งไทยใส่แดดครับพี่น้องครับ
เดิน
นี่ มากำเอาเลยได้เสือสองตัวคุณตัวนี้ อ่ะ ยังมีให้เบิ้งอีกหลายนะครับเด้อพี่น้องครับก็จะเป็นต่อไปครับมนัส
เป็นทองแรกเพื่อนครับพี่
ท้องแรกท้องสาวเช่นกันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ท้องสาวอันนี้ก็ตัวใหญ่น่าจะ150ได้ประมาณตัวนี้
อยู่น่าจะถึงครับบ่ถึงกับสูสีครับ 148 149ประมาณนี้ครับ
บ่ถึงกับ เหลือหน่อยนะ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เอาอยากจะได้ตัวนี้จะออกหูกระทบนะครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้แหละ
ครับ
ตัวนี้ท้องกับพอตัวใดครับมนัส
ทศพลครับผม YZ116
ทศพล YZ116 นะครับพี่น้องครับนี่คุณทศพลนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นทองแรกเด้อตัวนี้พี่น้อง ผสมวันที่15พฤศจิกายนนะครับนี่แหละ กำหนดคลอดกับวันที่5กันยายน65นะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้สาวท้องแรกใหญ่ๆเบิ้ง อันนี้ก็พ่วงหางยาวใหญ่ดีแหละพี่น้องครับนี่แหละขนหางมายาวเพิ่งแต่พี่น้องตัวนี้เอานี่ส่วนหน้าครับผม คลิปหูขอบหูดำๆนะครับเนาะ อันนี้ท้องแรกนะครับเด้อแต่ว่าเขามันอาจจะยาวเนาะนมแต่ว่านมมันหดอยู่
ครับ
กีบเล็บ ก็ดีๆอยู่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้มนัดเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
85,000 บาทครับผม
85,000นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ได้ความสดแล้วก็ความยาวเนาะตัวใหญ่พร้อมนะครับตัวบักยาวดิครับพี่น้องนี่
ครับผม
เห็นบ่นะ85,000นะครับเด้อเบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละมนัสฟาร์มนะครับพี่น้องเอา นี่แต่ที่พาเบื้องทางไทยพี่น้องครับ ดูส่วนท้ายส่วนหางนะครับเนาะ อันนี้งอตัวนี้ไทยกับถือว่าไทยเปิดได้เด้อครับเด้อไทยเปิดดีได้ละหนองหางใหญ่พร้อมนะครับเนาะ นี่เบิ้งนี่ แหละอยากจะได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้มาเลย บ่มีตำหนินะมันนะตัวนี้เนาะ
บอครับผมบ่มีครับพี่
ไม่มีตำหนิเลยนะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับกิ่งกลางมาโลดเนาะ นี่ อยากจะได้มาเด้อพี่น้องเด้อได้เสือคลิปนี้ได้คลิปหน้าว่าได้เสือได้ครับผม <laughs> เหมือนงบแล้ว อ่ะนี่แหละครับไม่มีตำหนิ อย่างทางคุณหลกเร็ว
อันนี้ไหม
เดิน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 
อ่า
เดี๋ยวให้เบิ้งทายยางเจ้าหน่อยพี่น้อง เอาเบิ้งทาทุกขาก้าวขาครับบัดนี้อึ๊บ
นี่เนาะ
เดิน นี่เห็นบ่ขาทุกขาถอนบ่มีครับเดินปกติดีอยู่นี่ เนื้อหนังหนาอยู่ด้วยครับเบิ้งเอาเด้อน่ะนั่น นี่มาดูตัวจริงมาชมตัวจริงได้โทรได้ทุกวันนะครับ นี่เอา ต่อไปครับผม
เอาแม่ลูกครับพี่
ต่อไปจะเป็นโหมดแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ โหมดแม่ลูก เอาแม่ลูกตัวเมียนะครับเด้อพี่น้องครับอันนี้เบื้องแล้วน่าจะเป็นง้วลูกแรกนะครับเด้อ
แม่นครับ
สดๆอยู่นะครับเนาะแม่นี่สูงกันอาจจะ150บวกเลยพี่น้องตัวนี้เนาะ
ครับ
150แต่แท้เลยน้องต้นไทยตัวนี้ นี่เด้อลูกแดงดีเด้อครับเด้อจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะลูกแดงดีลูกตัวเมียเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะให้เอามานัดไล่มาทางไหนดีวะ
ไปลูกไป
มาทางนี้ลูกกันเร็ว เดินมา ลูกตัวแดงดีตัวงามๆนี่ครับพี่น้อง ตัวบักไงพร้อมนะครับมาลูกมา อันนี้ลูกของพ่อได้ครับมาตัวนี้
ลูกซีไว้ครับผม
CY096 ส้นสูง130ได้เหรอเด้อพี่น้องครับ130บวกแล้วล่ะ
แต่บ่มีใบนะครับตัวนี้บ่มีใบ
บ่มีใบเป็นลูก CY อายุจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้ได้7 เดือนกว่าเขา8นี่แหละครับพี่
7จะเข้า8เดือนนะครับแดงดีค่าคักพี่น้องครับแดงก็แม่หลายเลยล่ะแม่ผสมไปครับบัดนี้
ครับผม แม่ผสมไว้แล้วครับ
แม่ผสมไส้พอได้ครับ
ผสมปีศาจแดงครับผม
ผสมปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
PZ130 นะครับเนาะนี่ แม่สดๆตัวบักใหญ่นะครับเนาะกีบเล็บเป็นยังไงนี่ครับพี่น้องครับก็ถือว่ายังดีๆนะครับเด้อบ่ได้ยาวนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะนี่แหละดูทรงลูกเลยแม่นี้ให้ลูกมาแบบนี้แล้วก็ติดบดด้วยนะครับเนาะ เอาฟังราคาก่อนพี่น้องจังไปเบิ้งรายละเอียดอีกที่หนึ่งคู่นี่เท่าไหร่ครับมา
ตัวนี้เปิดเบียดทุนเลยพี่95,000ครับผม
95,000ตัวใหญ่เด้อครับทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ
95,000 ครับผม
แม่กับผสมปีศาจแดงได้รุ่นพร้อม ผสมปีศาจแดงในพันรอบไปครับ
ผ่านแล้วครับพี่ผ่านในรอบกว่าๆแล้วครับ
ผ่านได้รอบกว่าๆแล้วเด้อครับพี่น้องดูมุมกว้างๆแม่ลูกคู่นี้นะครับพี่น้องครับ นี่ละให้โชคดีมีไซทุกๆท่านทุกๆฟังนะครับพี่น้องนี่ส่วนหน้าเขากะบ่ท่านได้เห็นนะครับเด้อ
ครับ
ด้านข้างด้านนี้เป็นได้พี่น้องครับคุณเงาหางกับบักใหญ่ตัว นี่แหละครับหันตูดให้แดดแล้วมาเอาเลยพี่น้องครับนมแม่กับซี่หัวอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่
ครับ
นมแม่สี่หัวนมลูกอะสี่หัวอยู่เด้อเมื่อกี้เห็นแบบ
แมนครับซี่หัวขึ้น
สี่หัวทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องครับเอา นี่ก็มื่นกลัวได้หัวตัวใหญ่บัดนี้พูดหลายๆคนมันถามแต่แท้ละว่าแยกได้บ่อยากได้แต่ลูก
ตะลูกก็แยกอยู่ครับพี่
แยกอยู่ครับเอาขันแยกให้ได้อยู่ให้พี่น้องโทรถามเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับโทรถามเอาครับผม
โทรถามเอาเนาะถามให้เราว่าแยกได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าคู่นี่90เท่าไหร่ก็เมื่อกี้
95ครับผม
95นะครับพี่น้องครับได้วัวคู่ใหญ่เลยเนาะโอ้ยบอกไปบอกมากับเมื่อยปากเลยพี่น้องเอา ต่อไปครับผมมีอีกคู่หนึ่งกันมานัด
เอาแม่ลูกผูครับผม
แม่ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับเด้อ มีทั้งลูกผู้ลูกแม่แล้วครับพี่น้องอยู่นี่ เอาเบิ้งแม่ก้อนกันแล้วกันนะครับพี่น้อง อย่าลืมซีซีเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ตัวนี้เป็นแม่ลูกที่ไหนครับนี่
แม่ลูกแรกขึ้นครับ
แม่ลูกแรกนะครับพี่น้องครับนี่แหละ แม่ลูกแรกวันนี้แม่มันผสมไหมครับลูกไงแล้ว
แม่ผสมโคมโตไว้ครับผม
แม่ผสมโคมโตไว้แล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา นี่แหละอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องเอาเบิ้งแม่ก่อนครับพี่น้องครับแม่กับเครื่องบดดีดอกพี่น้อง
ครับ
นี่แหละลูกตัวผู้สูงกับที่145ได้เนาะพี่มาดัดเนาะ เอาอยากจะได้แบบนี้คู่นี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละแข้งขาของแม่หน้าหูสั่นๆนี่ครับผม วันนี้ลูกโคมโตหรือลูกหลอดครับยืนอยู่
ลูกกับโคมโตขึ้นครับ
ลูกโคมโตมาคือกันนะครับเด้อ
ครับ
ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ สูงนี่ก็เบียดได้130ได้แล้วล่ะครับพี่น้องตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่ลูกตัวผู้ตัวใหญ่ลูกคุมโตเช่นกันนะครับเนาะ ผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกนะครับมีให้เลือกทั้งแม่ลูกผู้ลูกตัวแม่ มักตัวใดชอบตัวใดจังเอานะครับแต่ก็ที่สำคัญผมก็สิย้ำอยู่ทุกๆคลิปนั่นแหละพี่น้องก็คุยกันกับคนในครอบครัวล่ะว่ามักน้ำกันบ่นะครับเนาะ คู่นี้เท่าไหร่ครับมนัส
67,000ครับผม
67,000นะครับพี่น้องครับอ๋อ67,000กะตีเอาพี่น้องถือตัวละเท่าไหร่เนาะ นี่ อยากได้มาเอาเลยคู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับพี่บ่มีครับ
แม่นี่บดดีนะครับพี่น้องครับ และนมกะซีหัวนม สวยๆเลยล่ะตัวนี้ก็ได้เนาะ นี่แหละครับผมอยากจะได้มาเลยนะครับพี่น้องมาเอารถ กับมนัสฟาร์ม EP ที่ 22 ครับ มื้อนี้มีมาให้แค่นี้เหมือนบ่ครับมนัส
ครับผม
นี่นะครับงัวทองตัวบักใหญ่หลายตัวนะครับเด้อ นี่เบิ่งเอา นี่ตัวใหญ่นะครับมาเบิ่งตัวจริงๆยุคขอก่อนนะครับเด้อ
ครับ
พี่น้องอาจจะคิดว่ามันตัวน้อยบ่แม่นนะครับตัวใหญ่อยู่เอา จังได้คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ